ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การจัดการความรู้ จึงกลายเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยพัฒนางานและบุคลากรให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งนำไปสู่ประโยชน์ต่อผู้รับบริการ หน่วยงาน และองค์กร ด้วยความมุ่งมั่นในภารกิจหลักของคณะสาธารณสุขศาสตร์ในการผลิตบัณฑิต วิจัย และบริการวิชาการ เราจึงได้สร้างระบบกำกับดูแลที่เข้มแข็ง โดยมีคณบดีเป็นผู้นำสูงสุด และมีคณะกรรมการบริหารทำหน้าที่ในการกำหนดทิศทางและเป้าหมายผ่านแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการประจำปี อย่างไรก็ตาม ในด้านการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติการ คณะได้มอบหมายให้งานแผนและงบประมาณเป็นหน่วยงานหลักในการรวบรวม วิเคราะห์ และสรุปความก้าวหน้าของโครงการ แต่ยังพบปัญหาเกี่ยวกับระบบติดตามที่ยังไม่ชัดเจน เช่น ขั้นตอนการรายงานซับซ้อน และข้อมูลของโครงการถูกกระจัดกระจาย ทำให้เกิดความล่าช้าในการรายงานผลและการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการตัดสินใจของผู้บริหาร จากปัญหาและข้อจำกัดดังกล่าว คณะจึงจัดให้มีการจัดการความรู้ในหัวข้อ การนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อค้นหาแนวปฏิบัติที่ดีสำหรับการแก้ไขปัญหา โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สายสนับสนุน จำนวน สิบสาม คน โดยนำแนวคิดการจัดการความรู้ตามกระบวนการ เค เอ็ม Process ที่เน้นให้มีการแลกเปลี่ยน เขียนออกมา ยกระดับ และนำไปใช้จริงอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การแลกเปลี่ยน ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนได้ร่วมประชุม เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และระบุความรู้ที่สำคัญต่อการพัฒนางาน และมอบหมายให้คณะกรรมการจัดการความรู้ร่วมกับงานแผนและงบประมาณเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการแสวงหาความรู้ทั้งจากแหล่งความรู้ที่ชัดแจ้ง และความรู้ที่ฝังในตัวบุคคล สอง การเขียนออกมา หลังจากได้ข้อมูลและประเด็นที่สำคัญ ทีมงานได้กลั่นกรองและสรุปออกมาเป็นแนวปฏิบัติ พร้อมทั้งจัดทำอินโฟกราฟิกแสดงขั้นตอนการติดตามรายงานผลโครงการ และเผยแพร่แนวปฏิบัติผ่านช่องทางเว็บไซต์ และไลน์กลุ่มของคณะ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าถึงความรู้ได้อย่างทั่วถึง สาม การยกระดับ หลังจากเผยแพร่แนวปฏิบัติแล้ว พบว่ามีปัญหาบางประการ จึงได้มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงขั้นตอนการจัดส่งรายงาน โดยการปรับปรุงได้นำ Google Application มาใช้ในการรวบรวมข้อมูล และได้พัฒนาระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติผ่านไลน์ให้ผู้บริหารได้รับแจ้งผลแบบเรียลไทม์ สี่ การนำไปใช้ จากการนำความรู้และนวัตกรรมมาใช้ในการปรับปรุงกระบวนการติดตามผลการดำเนินงานโครงการของคณะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ ข้อมูลการรายงานถูกจัดเก็บในแหล่งเดียว ทำให้สามารถตรวจสอบและสรุปผลได้ทันเวลา ลดการใช้กระดาษ และมีระบบการแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ผ่านไลน์กลุ่ม ซึ่งช่วยให้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ รับทราบสถานการณ์รายงานได้ทันที การพัฒนาระบบติดตามผลโครงการผ่านการจัดการความรู้ ส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับในด้านการติดตามและรายงานผลมีความรวดเร็วขึ้น สนับสนุนการขับเคลื่อนคณะสู่ความเป็นเลิศตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย รวมถึงสร้างแนวปฏิบัติที่ดีเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นนำไปต่อยอด และพัฒนาแนวทางในงานของตนเองต่อไปในอนาคต